ไปดีนี่ครับผม
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna
มาแค่นั้นแหละคนดู
home on my own, in the zone.
ว้าว
The only way I know, feeling low, about to blow back.
เฟี้ยว
I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really
เอาตึงเลยง่ายคนดู
I don't wanna
แป๊บเดียวนะครับผม ใครเข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์ ให้ด้วยแล้วกันนะครับ
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีชาว YouTube นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะบักหยอง พาปั่นนะครับผม วันนี้นะครับก็ได้อยู่ที่หน้าเกม Lucky Neko นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นเช่นไรนะครับสำหรับทุน50 บาทนะครับสายทุนน้อยเด้อไปลุยกันเลยนะครับผม let's go นะครับไม่พูดเยอะนะฮะมาจัดกันเลยเอาแล้วนะครับเปิดแรกนะครับสวยๆ5 บาทนะฮะท่านผู้ชม มาดินะฮะ สวยนะฮะ อุ้ยไอเชี่ยช็อตนี้คนดู เอาดิบึ้มอุ้ย1,545 บาทนะครับผมนะผู้ชม โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายกันเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> อันนี้เพิ่งเปิดนะฮะโอ้โห เราไม่อยากจะโม้ สายทุนน้อยแป๊บเดียว 1,500 ยังไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำนะครับผมท่านผู้ชม เอาตึงเลยไงวะเนี่ยคนดู คอสด โคตรอันตรายนี่ครับผมโคตรอันตรายเนี่ยฮะ สวยๆนี่ครับผมสวยๆเนี่ยฮะ มันต้องอย่างนั้นแหละนะครับผม ยาวๆไปนี่ครับผมเรื่อยๆนี่ครับ มานี่ครับผม18 บาท ไหลสวยนี่ครับผมจังหวะนี้ แล้วยังไง มาดิท่านผู้ชม จังหวะนี้คูณ8ไปอีกที120 บาทนะครับผมโอ้โห อุ้ยคงไฟอีก216 บาท สวยไปดีนี่ครับผม มาแค่นั้นแหละคนดู ว้าว เฟี้ยว เอาตึงเลยง่ายคนดู แป๊บเดียวนะครับผม ใครเข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์ ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วสุดเลยง่ายนะครับผมจังหวะนี้นะฮะท่านผู้ชม ก็ตึงๆอ่ะครับผมเบาๆนะครับผม 2,300 แล้วนะครับ บอกได้คำเดียวเฟี้ยวจัด มาดิ สแกตแบบว่าไม่เข้านะครับแต่ก็ไหลนอกโคตรโหดโคตรมหาเทพนะครับผมท่านผู้ชมมาซื้อสักไม้แล้วกันนะครับผมจัดกันหน่อยแล้วกันสำหรับ Lucky Neko นะครับผม มายังไงนะครับเพื่อนๆ ซื้อปิดท้ายแล้วกันนะฮะ รอชมเลยว่าซื้อจะเข้าหรือเปล่า หรือว่าจะแห้วนะฮะ <laughs> อาชาได้หรือเปล่าวันนี้คนดู แม่งเงียบจัดเลย เฮ้ย อันนี้ซื้อนะนี่ โอ้โหคูณเยอะอย่างดี อย่าเผลออย่าเผลออย่าหลงฝูงมาแล้วกันนะเพื่อนนี่ไงบอกแล้วอย่าหลงฝูงมาแล้วกันนะเพื่อน <laughs> แล้วคูณเยอะด้วยเดประเด็นนะครับผม273 บาทนะฮะจะไป37ได้ไงเนี่ย <laughs> คนรั่วเลยคนดู โอ้โห เอาเรื่องจัดนี่ครับผมก็ โอเคนะครับผมก็ถือว่านะฮะ ได้อยู่นะครับผมนิดเดียวนี่ครับผมซื้อไป225อ่ะโอเควันนี้ก็กำไรเน้นๆเลยนะฮะ ก็คุ้มแล้วนะครับวันนี้ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์ด้วย ใครอยากตามผมลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.